เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน กระผมนายสรวิทย์ มีฤทธิ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนสตรีสิริเกศ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ วันนี้กระผมจะมานำเสนอผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดขึ้นจากแผนการจัดการเรียนรู้ โดยผลลัพธ์ของนักเรียนนั้น มีทั้งผลลัพธ์จากแบบทดสอบควิสซึ่งใช้สำหรับการทบทวนความรู้เดิม และผลลัพธ์ที่ต้องการให้เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ อย่างเช่น ผลลัพธ์จากใบงาน Mind Mapping ผลลัพธ์จากแบบวิเคราะห์และประเมินผลการปฏิบัติทักษะการเต้นรำท่า Zigzag ของนักเรียน และผลลัพธ์จากวิดีโอทักษะการเต้นรำของนักเรียน ซึ่งผลลัพธ์ของนักเรียนนั้นได้เกิดขึ้นในระหว่างการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และเกิดขึ้นภายหลังการจัดการเรียนรู้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นได้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ในแผนการจัดการเรียนรู้ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา รหัสวิชาพ33101 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องทักษะการเต้นรำท่า Zigzag ในจังหวะ begin โดยใช้การจัดการเรียนรู้รูปแบบ EIS ร่วมกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนทางพละศึกษา 5 ขั้นตอน ผมขออนุญาตนำเสนอผลการทดสอบควิสเพื่อทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนครับ ซึ่งในกระบวนการนี้ ผมให้นักเรียนใช้โทรศัพท์ในการทำแบบทดสอบ เพื่อทบทวนความรู้เดิม และพบว่านักเรียนมีความสามารถในการจดจำเนื้อหา และความรู้ที่เรียนผ่านมา ซึ่งประเมินจากผลการทดสอบควิสจำนวน 5 ข้อ โดยนักเรียนมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีมากจำนวน 40 คน คิดเป็น100%ซึ่งเมื่อนักเรียนส่งงานกับคุณครูเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถเข้าไปดูคะแนนของตนเอง และตรวจสอบ feedback จากคุณครูได้ที่แอปพลิเคชันนี้ครับผม โดยที่นักเรียนสามารถกดลิงก์ในเว็บไซต์ จากนั้นกรอก User และ Password ง่ายๆ ตามนี้ครับ ก็จะทราบผลคะแนนของตัวเอง และมุมมองจากคุณครูผู้สอนได้ครับ ด้านความรู้มีวัตถุประสงค์อยู่ 2 ข้อด้วยกันคือ วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการปฏิบัติทักษะการเต้นรำท่า Zigzag ได้ ผลการประเมินจากใบงาน Mind Mapping พบว่านักเรียนมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีมากจำนวน 37 คน คิดเป็นร้อยละ 92.50 และมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีจำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 7.50 วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถวิเคราะห์และประเมินผลการปฏิบัติทักษะการเต้นรำท่า Zigzag ของตนเองได้ ผลการประเมินจากแบบประเมิน นักเรียนมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีมากจำนวน 32 คน คิดเป็นร้อยละ 80 และมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีจำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 20 ด้านทักษะกระบวนการมีวัตถุประสงค์อยู่ 1 ข้อด้วยกัน วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถปฏิบัติทักษะการเต้นรำท่า Zigzag ในจังหวะ begin ได้อย่างถูกต้อง ผลการประเมินจากวิดีโอของนักเรียนพบว่านักเรียนมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีมากจำนวน 28 คน คิดเป็นร้อยละ 70 และมีผลการประเมินคุณภาพในระดับดีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 30 และผมขออนุญาตนำเสนอผลงานวิดีโอทักษะการเต้นรำท่า Zigzag ของลูกๆนักเรียนดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ My name is Warakan Supla and my nickname is Kanomjin number 17.
My name is Serena Pabutip. My nickname is Gam. I'm number 19.
We are in Mathayom 6/12.
Yes, sir. Today we will go to dancing balloon dance with three steps. Step 1,
Basic movements.
And step 2, zigzag. Last step is underarm turn. Okay, let's go to the sea. Bye bye.
Nice to meet you where you been. I could show you incredible things.
My name is Barami Anansiwa, number 11.
My name is Susanna Paul, number 29.
Hello everyone. And good morning. Today we will show you about the
Ballroom dance.
Yes, balloon dance. We have three steps. The first one is basic movement, and the second one is
Zigzag.
And the last one is underarm turn. Let's do it.
Hello everyone. Today we will dance a basic movement. A basic movement, shoulder to shoulder, zigzag and underarm turn. My name is Kavin Pembun. I am number 13.
My name is Kansini Tharensom, number 22.
ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์จะประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3 ส่วนด้วยกันคือ 1. นักเรียนมีวินัย 2. มีความใฝ่เรียนรู้ และ 3. มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และนักเรียนจะต้องได้รับการประเมินในระดับดีขึ้นไปจึงจะผ่านเกณฑ์ ผลการประเมินด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนพบว่า นักเรียน100%ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านการมีวินัยใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงานผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับคุณภาพดีที่กำหนดไว้ซึ่งประเมินจากการสังเกตการแต่งกายการตรงต่อเวลาการตั้งใจเรียนและความมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จโดยผู้เรียนมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีมากจำนวน 40 คนคิดเป็น100%ด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนจะประเมินสมรรถนะสำคัญ 3 ส่วนด้วยกันคือ 1. ความสามารถในการสื่อสาร 2. ความสามารถในการคิดและ 3. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ผลการประเมินด้านสมรรถนะของผู้เรียนพบว่านักเรียน100%มีความสามารถในการสื่อสารความสามารถในการคิดและความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตผ่านเกณฑ์การประเมินระดับคุณภาพดีที่กำหนดไว้ซึ่งประเมินจากการสังเกตการพูดคุยการรับสารการส่งสารการปฏิบัติตามคำสั่งถ่ายทอดความรู้กระบวนการคิดการวางแผนในการทำงานและความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยผู้เรียนมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีมากจำนวน 40 คนคิดเป็น100% และทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์จากกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/12 โดยใช้การจัดการเรียนรู้รูปแบบ EIS ร่วมกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนทางพละศึกษา 5 ขั้นตอน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟังข้อมูลในทุกๆด้าน ขอขอบพระคุณครับ